หนูชอบหูตั้ง
แล้วแต่พันธุ์
หูตั้งตัวสีขาวน่ารัก
อันนี้เหมือนหมา
ไหนดูไหนลูก
เนี่ยหูห้อย
หูห้อยอ๋อ
เจ้าของบ้านอยู่นั่นแล้วอะ
เจ้าของบ้าน เฮ้ยมันลงมาแล้วเหรอตะบู
ทำจูบฟิตฟิตฟิตมันจะเอา
เอาขึ้นไปบ้านละ เอาขึ้นไปบ้านแล้วเร็วมากเลย
เหมือนไต่สูง
เนี่ยขนกำมะหยี่แบบเนี้ยขนกำมะหยี่
ดูมันก็สุขภาพดีนะในแคมป์นี้ดูโอเคเลย
น่ารักมากเลย
อุ้ยกินอะไรอ่ะ
ใบไม้
อุ้ยแย่งกันด้วย
กิน
ใบไม้แย่งกันกินด้วย
หิวข้าวแน่เลยเนี่ย
อ๋อนี่ไงมีใช่ไหมเออเอาดิเก๋เอาดิเนี่ย
เอาจริงเหรอ
อยากให้มันกินนะอยากให้
อ๋ออันนี้กระต่ายป่ะครับ
อยากให้มันกิน
อ๋อคิดไงครับอันนี้
แก้วละ50 บาท
50
ไปข้างในได้นะคะ
อ๋อเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในใช่ไหมลูก
เข้าไปดิ
ลองดู
เอาแก้วหนึ่งอันครับ
แล้วตัวมันจะพอ
น้องคิมเลือกอันเยอะๆค่ะลูก <laughs> นี่ครับ
เยอะสุดแล้ว
แล้วเข้าไปได้เนาะ
พี่เว็บกับน้องไป
เข้ายังไง
เข้ามาด้วย
ให้พี่เขาพาไหม ให้พี่เขาพาดีกว่า
ไม่ต้องกลัวมันกระต่ายใจดี
ให้พี่เขาพาไป
กระต่ายไม่ออกมา
เข้าไปดิเข้าไปเลย
เข้าไปเลยลูก
ใจดีลูก
เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย เขาไม่กัดเขาไม่กัดเขาน่ารัก
นี่น่ารักเขา
ระวังนะคะ โอ้ยหิวหิวหิว
ไปเหยียบ
ตามมาพี่
เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวซื้อเพิ่มเข้ามาน้องคิมเข้ามาลูก
เอาเขายกมือหาแม่แล้วเขายังไม่มีอาหาร
เข้ามาเลย
ส่งไว้กับไอ้นี่สิลูก
หาหน่อย
ส่งแบบนี้
ขอหาหน่อย
ให้น้องครีมถือ ดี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 
ไม่ใส่มันลากไปเลยถือไว้แน่นๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะมากิน
เดี๋ยวหิวเดี๋ยวซื้อมาให้อีกเดี๋ยวหิวซื้อให้อีก
มันไม่พอจ้ะ
โอ้โห
ไม่หิว
อ่ะ เอออ่ะ
โอ้ยถือไว้ดิมันจะได้อ๋อแต่มันกัดใช้แรงเนาะ
เอ้ย
แย่งกัน